มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบมื้อนี้แม่นตอนเช้าเวลาประมาณเจ็ดโมงเนาะอยู่อุดรเนาะอุดรมีบริเวณศูนย์วัฒนธรรมศูนย์วัฒนธรรมต้นแดดออกกำลังสวยงามอันนี้เป็นพระเนาะต่อมาจะเป็นสถานที่ไว้ให้แก่ประชาชนเนาะชาวอุดรเนาะได้เฮ็ดกิจกรรมต่างๆผู้ใดที่เฮ็ดกิจกรรมต่างๆเนาะก็แม่นว่าขอเฮ็ดอยู่นี่ได้เนาะอ่าเห็นมีตอนค่ำมาก็มีหลายกิจกรรมสมควรเนาะเนาะประชาชนทุกๆเนาะคนของชาวอุดรสามารถมาเฮ็ดได้เนาะต้องได้ขออนุญาตจากเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดให้เนาะมาจัดเพิ่นก็มาจัดวุฒิจัดหยังแล้วเราก็มาเฮ็ดได้ขออนุญาตจากเพิ่นเออตรงนี้ละแม่นบ่อนศูนย์เก่าแก่หรือว่าเป็นเรือนเก่าแก่สมัยเอ่อสมัยฝรั่งพู้นแหละเนาะสมัยฝรั่งเศสพู้นแหละรูปร่างเป็นลักษณะอนุรักษ์สไตล์ลายโรมันลายฝรั่งเนาะเปิดจัดการจัดกิจการนี่ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์แหละมื้อนี้ก็สิแม่นมีคือกันนั่นนี่นี่ถือว่าเป็นศูนย์วัฒนธรรมของชาวอุดรอันนี้เขาเจ้าสิจัดงานปั่นจักรยานเนาะตอนเช้าปั่นจักรยานคาราวานจักรยาน อ่าทางหน้าเรานี่ละแม่นบ่อน บ่อนอั่นออกกำลังกายเนาะ แม่นบ่อนออกกำลังกาย
หากระต่ายที่ซื่อๆนี่แหละ
ออกกำลังกายทุกๆเช้าแม่น ชาวนครเอ่อชาวอุดรต้องพากัน มาวิ่งออกกำลังกายอยู่ที่ สวน สวนหนองประจักษ์ สวนหนองประจักษ์เนาะ มีรถมาถ่ายทอด เนาะ มีรถมาถ่ายทอด นี่ กิจกรรมงานแล่นมาราธอน เนาะ
จะพยายามติดมาทุกงานไงพี่จอ
นี่เป็น สถานที่ ไว้ให้ ชาว จังหวัดอุดร ก็คือชาว ต่างประเทศที่ว่ามาอาศัยอยู่อุดรนี้ สามารถมา เนาะ สามารถมาพัก มา นั่งพักผ่อนหรือว่านั่งมาออกมาออกกำลังกายได้ เนาะเพิ่นจะมีกิจกรรมการแสดงต่างๆ บ่ได้ขาดเนาะ คือว่าสถาน สถานที่วิวก็มัน สวยงาม ธรรมชาติสดใสตอนเช้า มี
ก็อยู่นี่เลยเลยโรงเรียนที่สองไปหน่อยนึงอ่ะ
เอาเอามาชมบรรยากาศเพิ่น ฟ้อนเนาะ ชมบรรยากาศเพิ่นฟ้อน เช้า
ฝนตกมามีของกิน แล้งแห่งแผ่นดินห้วย ลุงน้องแห่งเฮือนหายมาเด้อไปนามาเด้อมาอย่าเดินสายนับวันจะการไกลบ่าวสาวในเข้าเมืองกรุงเสียงแคนเสียงตุงตุง
ฟ้อนแบบผาแบบอีสานเฮานี่แหละ
ลุกขึ้นให้แพ้ลงทุน เสียงแคนกล่อมเสียงสอนแล้วอละอ่อนอีแล้ว มาเด้อมาช่วยกันฟ้อน อีสานน้อง บ้านของ เฮา
อือ เพิ่นมีหลายๆคณะ เนาะ ที่ว่าเตรียมสิมา เนาะ โชว์ การฟ้อนแบบ พื้นบ้านเนาะของ ภาคอีสาน
สองสามสี่เช็คหนึ่งสองสามสี่
โดยเฉพาะแม่นของ
สองโอเคโอเคพี่ติ๋มได้ได้
จังหวัดอุดร
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เนาะ
โอเค สองสามสี่
นี่แม่น ตึก วัฒนธรรมหรือว่าลวดลาย เก่าที่สุดเนาะสมัย อัน ฝรั่งเศสอะไร เมื่อก่อนมันอิทธิพลของฝรั่งเศสได้มาแพร่ขยาย อยู่ที่ จังหวัดอุดรหนองคาย สกลนครนครพนมต่างๆจนฮอด นครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาวเนาะแม่นอิทธิพลของ เอ่อ ของ ฝรั่งเศสได้เข้ามา เนาะ
ทดสอบ ทดสอบ
อืมแม่นนะ พุ่นละก่อนสงครามโลกครั้งที่สองพุ่นเดะ เนาะ
พี่น้องเอ๋ย เมืองอุดรเครื่องหอมเอา พี่น้องเฮาให้มาแวะ ลองมายามเบิ่งแหน่ แวะมายามเบิ่งก่อนหนา มากินข้าวร่วมกัน พี่น้องเอ๋ย
เอาขอยุติเท่านี้เนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอให้ โชคดี